สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงประจำเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสิ่งเด่นๆที่จะเกิดขึ้น โดยอิงจากราศีเป็นหลักค่ะ คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะดูดวงส่วนตัว สามารถทักไลน์มาอ่านรายละเอียด แล้วก็นัดคิวกันได้ ไลน์ ไอ ดี แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ เกตทำนายดวงโดยใช้หลักของสถิติเป็นหลักนะคะ ไม่ได้มียานหยั่งรู้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ ช่องของ Lukgade Payakorn ทำคลิปเอาไว้หลากหลาย มีทั้งดวงการงาน การเงิน ความรัก ประจำราศี แล้วก็มีดวงการงานการเงิน ประจำลัคนา และดวงความรักล้วนๆ ประจำลัคนา สามารถเข้าไปเลือกดูได้ที่เมนู playlist ค่ะ ส่วนท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยาย เกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก สามารถเข้าไปในเว็บได้ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรง description ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม งานมั่นคงดี คนรอบข้างช่วยเหลือดีมาก อยู่ในบรรยากาศการทำงานที่ดี แต่เงินไม่ค่อยโดนใจ รายรับกลางๆ รายจ่ายเยอะ โชคลาภไม่มี ระวังสะเพร่าจนเงินหล่นหาย สุขภาพมีปัญหาเรื่องกระเพาะ ลำไส้ แต่ดูแลตัวเองพอไหว ไม่เป็นอะไรหนัก ด้านความรักดีต่อใจ คนโสดสนิท พบรักจากการทำงาน คุยกันถูกคอ ยังไม่ถึงขั้นสานสัมพันธ์รัก แต่คุยคุยดูดูเล็งเล็งกันอยู่ ว่าอาจเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ แม้ยังไม่มีเกณฑ์พัฒนา แต่คุยกันสม่ำเสมอ แถมคนรอบข้างบางคนก็รู้ว่าคุยคุยกันอยู่ ไม่ได้ปิดบัง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักปักใจ หยิบยื่นสิ่งดีๆให้แก่กัน เป็นที่ปรึกษาให้กันเรื่องงานได้ด้วย รักไร้ปัญหาค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม งานมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะโดนบีบให้โยกย้าย หรือเปลี่ยนงานเอง เพราะทนบรรยากาศในที่ทำงานไม่ไหว แต่ต้องเปลี่ยน เงินยังมีกินมีใช้ แต่รายจ่ายเยอะ ต้องประหยัด รู้สึกเงินยังไม่มั่นคง สุขภาพ ร่างกายไม่เป็นอะไร แต่เบื่อหน่าย อยากพักร้อนยาวๆ ด้านความรัก รักที่มีอยู่ตอนนี้ จะมีกันและกันต่อไปอีกยาวๆ คนโสดสนิท พบรักโดยบังเอิญ ไม่ได้คิดเรื่องรัก รักก็วิ่งเข้าหา รู้สึกถูกชะตากันแต่แรกเห็น ค่อยๆสานสัมพันธ์ มีความราบรื่นดี คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะได้ทำกิจกรรมการงานใหม่ๆร่วมกัน แม้ยังไร้สถานะแต่ผูกพันกันมากขึ้น รู้สึกว่าจะยังไปกันได้อีกยาวๆ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้ารักกันมาจนถึงตอนนี้ก็เป็นเนื้อคู่กันแล้ว เพียงแต่เป็นคู่บุญหรือคู่กรรม ช่วงนี้บุญส่งผลรักมีความสุขดีค่ะ ราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน งานรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม งานหนักให้เรา เบเนฟิตดีๆให้เขา เหมือนตัวคนเดียวไม่มีพรรคพวก แต่รายได้และความมั่นคงยังดีกว่าตัวเลือกอื่นๆ จึงยังต้องทำต่อ มีโชคลาภที่ทำให้ชื่นใจ สุขภาพระวังภูมิแพ้ หรือกระเพาะปัสสาวะอักเสบ ด้านความรักพอจะปล่อยก็ถูกฉุดรั้ง คนโสดสนิทเกือบลืมรักเก่าได้แล้ว แต่ได้ยินข่าวคราว หรือเขากลับมาวนเวียนให้วาวุ่นใจ ก่อเกิดความหวังใหม่ว่าอาจกลับไปได้ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักไม่พัฒนาจนคิดว่าไม่เอาแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอมไป ไม่สม่ำเสมอ แต่ก็ไม่หายไปไหน จนทำใจว่าได้แค่นี้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาจนคิดว่าจะไม่เอาแล้ว แต่เขาไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมให้ไป จึงเปลี่ยนเป็นปล่อยวางปัญหาแทนค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม การงานล่าช้า รอบข้างไม่ค่อยช่วยเหลือ แต่ที่ทำเสร็จไปแล้วส่วนหนึ่งก็กำลังส่งผลดี หนักใจเรื่องคนมากกว่าเรื่องเนื้องาน ระวังขัดแย้งกับผู้ใหญ่ การเงินคล่องตัวดี โชคลาภไม่มี แต่มีงานรื่นเริงให้ไปเยอะ สุขภาพแข็งแรง ด้านความรักต้องมีตัวกลางช่วยเชื่อม คนโสดสนิท ถ้าแอบรักใคร ชอบใคร ต้องใช้ตัวช่วย ลองให้สังคมเพื่อนฝูง เป็นสื่อช่วยประสานให้ได้ใกล้ชิดเขามากขึ้น คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ หึงหวงหวาดระแวงกัน แต่จะมีงานให้ไปหรือให้ทำร่วมกัน ซึ่งจะเป็นตัวช่วยกระชับความสัมพันธ์ให้ดีขึ้น คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทะเลาะกันใหญ่โต จนอาจไม่อยากมองหน้ากัน คุยเคลียร์กันเองไม่ได้ แต่สังคมรอบข้างช่วยเชื่อมได้ค่ะ ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน มีศักยภาพสูง ทำงานเก่ง คล่องแคล่ว แก้ปัญหาได้หมด จนโดนอิจฉา เจ้านายเขม่น กลัวเก่งกว่า ลูกค้าเห็นเก่งเลยได้คืบจะเอาศอก เพื่อนร่วมงานและลูกน้องมองเราเป็นคู่แข่ง เงินยังไม่สมกับความสามารถ รายจ่ายเยอะ โชคลาภไม่มี แต่ปรงได้ ด้านความรัก มีสิทธิพัฒนาแบบกระทันหัน คนโสดสนิท อาจพบรักจากการเดินทาง หรือสื่อออนไลน์ มีเหตุและปัจจัยที่ทำให้ได้ใกล้ชิดกัน จนสามารถพัฒนารักได้รวดเร็ว คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ รักดูนิ่งๆ แต่จริงๆคิดจะพัฒนาด้วยกันทั้งคู่ อาจมีทริปให้ไปด้วยกัน แล้วปุ๊บปั๊บได้สถานะแฟน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักมั่นคง แต่แห้งแล้ง อาจมีฝ่ายหนึ่งอยากกระตุ้นให้รักมีสีสัน จึงจัดทริปไปเที่ยวด้วยกันแบบกระทันหันค่ะ ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม มีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้งานราบรื่นขึ้น ถ้ามีปัญหาเรื่องคนจะปรับจูนกันได้ดีขึ้น พ้นเคราะห์เรื่องงาน แต่เงินติดติดขัดขัด เข้ากระเป๋าซ้าย ออกกระเป๋าขวา แต่ก็หมุนเงินเก่ง แถมมีโชคลาภจากการลงทุนด้วย สุขภาพดี อาจมีปวดตึง บริเวณบ่าและลำคอนิดหน่อย ด้านความรัก มีเสน่ห์ แต่หน้าที่รับผิดชอบสำคัญที่สุด คนโสดสนิทมีมาให้เลือกเยอะ แต่มุ่งทำงานหาเงินมากกว่า ใครที่เข้ามาต้องมาส่งเสริมหน้าที่การงาน ไม่งั้นไม่เอา คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยังอึมครึม ไม่เราก็เขาหรือทั้งคู่ มีหน้าที่การงานหรือภาระส่วนตัวต้องรับผิดชอบ รักยังไม่ใช่เรื่องหลัก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ทัศนคติต่างกัน ยึดมั่นในจุดยืนของตัวเองทั้งคู่ ไม่ค่อยยอมกัน แต่ยังอยากทำหน้าที่รับผิดชอบร่วมกันอยู่ค่ะ ราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม งานน้อยจนน่าใจหาย กังวลเรื่องความมั่นคง มีคลื่นใต้น้ำ รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง แต่ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหน คนรอบข้างไม่มีปัญหา ประสานงานราบรื่นดี การเงินเรื่อยๆ หามาใช้ไป ไม่ค่อยมีเก็บ โชคลาภไม่มี สุขภาพไม่เป็นอะไร แค่จุกจิกรำคาญใจ ด้านความรัก มี passion ต่อกัน ฟิน แต่ห้ามบอกใคร คนโสดสนิท พบรักใหม่ ถูกใจกันและกัน มีกิจกรรมการงานให้ทำร่วมกัน แต่ยังไม่อยากให้ใครรู้ ศึกษาเรียนรู้กันเงียบๆไปก่อน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ คุยกันดี ไม่มีทะเลาะ เป็นกำลังใจ หรือเป็นที่ปรึกษาให้กันดี ทุกอย่างดีหมด แค่กังวลที่จะให้สถานะกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ถ้าเคยทะเลาะจะคืนดี มีโมเมนต์หวานๆร่วมกัน แต่ไม่ออกสื่อ กลัวศัตรูแฝงมาทิ่มแทง ถ้ารู้ว่าความรักกำลังไปได้ดีค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ งานที่เคยมีปัญหาจะได้รับการจัดการแก้ไข ถ้าเคยโดนไม่ไว้วางใจ จะเคลียร์ตัวเองได้ ได้รับความเป็นธรรม ศัตรูคู่แข่งจะถอยทัพไป เงินประหยัดแล้ว แต่ต้องประหยัดอีก รายจ่ายเยอะ ต้องอยู่อย่างสมถะ โชคลาภไม่มี สุขภาพ ระวัง โรคประจำตัวกำเริบ ด้านความรัก คนโสดสนิท กลับไปหาคนเก่า หรือเจอคนตรงสเปคที่รอคอยมานาน ให้เขาทั้งใจ เขาก็เหมือนจะมีใจให้ แต่ก็ยังไม่มีทีท่าชัดเจน คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ พร้อมจะขยับความสัมพันธ์แล้ว ดูแลเอาใจใส่เขาทุกอย่าง ให้เขาเต็มร้อย แต่เขาก็ยังให้เป็นแค่คนคุย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเขา ดูแลเขาอย่างดี เขาก็ดูแลกลับ แต่ยังไม่ค่อยสมใจเท่าไหร่ค่ะ ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน การงานก้าวหน้า ลูกค้าหนาแน่น อาจได้เลื่อนตำแหน่ง หรือขยายกิจการ ผู้ใหญ่สนับสนุน เพื่อนร่วมงานช่วยเหลือ ลูกน้องดื้อแต่เก่ง รายได้เหมาะสมกับความสามารถ ยิ่งขยัน ยิ่งรวย มีเงินซื้อของที่ชอบ สุขภาพดี มองเห็นอนาคตสดใส ด้านความรัก การกลับมาของคนรักเก่า หรือวนๆกับคนเดิม คนโสดสนิท รักที่ตายไปแล้วจะวนกลับมาใหม่ หรือที่โสดมานานมากๆ จะมีคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน ค่อยๆเข้ามาสานสัมพันธ์ คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ทะเลาะรุนแรง แตกหัก ห่างหาย นึกว่าจบ แต่จบไม่สนิท ยังคิดถึงกัน ยังวนกลับมาได้ ค่อยๆปรับจูน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีเกณฑ์จบกันไปก่อน อาจเลิกราหย่าร้าง จบแบบเจ็บๆ แต่ทนพิษบาดแผลไม่ไหว ต้องกลับมาหากันใหม่ค่ะ ราศีมีนหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน งานมีตัวเลือกใหม่ ผู้ใหญ่ให้อิสระที่จะเลือก ที่เดิมมีปัญหาเดิม น่าเบื่อ แต่ควบคุมได้ ที่ใหม่รายได้ดีกว่า แต่งานยากกว่าเยอะ รายได้เดิมๆยังพอใช้ คนรอบข้างมีปัญหาที่รับได้ จึงไม่มีแรงขับเคลื่อนให้อยากเปลี่ยนแปลง โชคลาภไม่ได้ดังหวัง สุขภาพดีใช้ได้ ด้านความรักยังหน่วงหน่วง แต่ก็พอมีความหวังว่าจะดีขึ้นได้ คนโสดสนิทยังไม่ถูกใจใครจริงจัง แต่มีคนโปรไฟล์ดีที่พอจะเข้าตา อาจเจอจากการทำงาน หรือจากกิจกรรมที่ทำแล้วเข้าขากันดี คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยังคุยกันแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยน แต่สิ่งที่พอจะหวังได้คือ เห็นถึงความมั่นคงที่อยากจะคุยกันต่อไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว นิ่งๆ เงียบๆ ไม่หวาน แต่มั่นใจว่าปรารถนาดีต่อกัน จึงยังมีหวังว่าความสัมพันธ์จะสดชื่นขึ้นได้ค่ะ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ทำงานเก่ง สร้างผลงาน มีไอเดียดีๆในการสร้างรายได้ แต่ขยันเท่าไหร่ เงินเข้าก็เท่าเดิม แม้จะพอใช้ เพราะไม่ฟุ้งเฟ้อ แต่อึดอัด คิดว่ารายได้ควรมากกว่านี้ คนรอบข้างไม่ค่อยช่วยเหลือ โชคลาภไม่มี สุขภาพมีความตึงเครียด ด้านความรักเป็นเนื้อคู่ที่มีกรรมร่วมกันมา กรรมส่งผล คนโสดสนิทเจอเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบคนรัก ระวังรักปักใจคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือคนเจ้าชู้ ถ้าไปต่อปัญหายาว คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ยังคุยกันดี มีโมเมนต์หวานๆ แต่ก็รู้ว่าไม่ได้มีแค่กันและกัน มีคน กลุ่มคน หรือปัญหาบางประการอยู่ตรงกลาง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว กรรมเก่าส่งผลให้มีคู่ก็เหมือนไม่มี เติมเต็มให้กันไม่ได้ แต่ก็เลิกกันไม่ได้ ไม่อยากโสด และยังผูกพันกันอยู่ค่ะ ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม งานลงตัว ถ้าเคยมีปัญหาจะคลี่คลาย คนรอบข้างช่วยเหลือดี ผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้สร้างเงินเพิ่ม มีรายได้ใหม่ๆ แต่รายจ่ายเพียบ มีโชคลาภเล็กน้อยจากการเดินทาง มีปัญหาด้านการเงินบ้าง แต่ควบคุมจัดการได้ดี ด้านความรักขอเป็นตัวเลือก คนโสดสนิทยังวนๆอยู่กับคนรักเก่า หรือคนที่แอบรักเขามานาน รู้ว่าเขามีคนใหม่ หรือมีตัวเลือกเยอะ แต่ก็จะอยู่รอให้เขาเลือก คนที่มีคนคุยแต่ไร้สถานะ ทำทุกอย่างเพื่อเขาแล้ว ไม่มีอะไรต้องทำอีกแล้ว เหลือก็แค่รอให้เขาเลือก เขาก็เลือกช้าเหลือเกิน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว รักหน่วงหน่วง ไม่สุขเต็มที่ ไม่ทุกข์หนัก เขาอาจเหลวไหลไปบ้าง แต่ยังเชื่อมั่นว่าเขาจะเลือกกลับมาหาเราค่ะ